สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับ TOYOTA COMMUTER นะครับ Commuter ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถตู้ยอดนิยมเลยก็ได้เพราะอะไรฮะเพราะว่าความสารพัดประโยชน์นะครับความที่เป็นครอบครัวใหญ่ความที่ไปได้ทั้งคันความที่ไปเที่ยวไหนก็ได้นะครับและทุกวันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ารถตู้อย่างนี้นะครับรถตู้อย่างนี้ประสิทธิภาพสูงมาก นะครับเพราะอะไรเพราะเครื่องยนต์นะฮะที่แรงนะเครื่องยนต์ดีเซล common rail โดยเฉพาะคันนี้ครับท่านผู้ชมครับปกติเราจะเห็นรถตู้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับเครื่องยนต์ สอง เค ดี นะครับแต่คันนี้นะครับเป็นตัวพูดง่ายว่าตัวท็อปสุดเลยก็ว่าได้นะครับคือเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะ หนึ่ง เค ดี นะฮะปกติเครื่องบล็อกนี้ก็อยู่ใน Toyota Fortuner หรืออยู่ใน Toyota Vigo รุ่นท็อปพูดง่ายๆนะครับเพราะนั้นแรงม้าเหลือเฟือเลยและที่สำคัญที่สุดนะครับที่บอกว่าท็อปเพราะอะไรเป็นเกียร์อัตโนมัติสี่ speed นะครับเกียร์ออโต้นะครับได้เครื่องยนต์ได้เกียร์เหมือนกับ Fortuner ที่เป็นรถ เอ็ม พี วี เอส ยู วี ที่ความนิ่มนวลความสะดวกสบายมาอยู่ในรถตู้ลองคิดดูครับท่านผู้ชมครับจะสะดวกสบายเหมือนขับรถ Fortuner เหมือนขับ Vigo สี่ประตูเลยไม่มีผิดเลยนะครับคันนี้นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับปี สองพันสิบห้า ก็คือหน้าตาใหม่เนี่ยเริ่มตั้งปี สิบสี่ แล้วครับปี สิบสี่ ก็หน้าใหม่แล้วตัวนี้ปี สองพันสิบห้า ด้วยนะครับสีเนียนตาเลยนะมีสปอตไลท์จากโรงงานมาและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับคันนี้นะครับอ่าน้องออยมาใกล้ๆนะครับรถเลขไมล์นะครับ อ่ารถปี สองพันสิบห้า สี่ ปีกว่าๆห้าปีนะครับเลขไมล์ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลคันนี้นะครับน็อตฝากระโปรงนะที่น้องออยถ่ายดูเมื่อสักครู่นะไม่เคยขยับห้องเครื่องผนังห้องเครื่องเดิมทุกชิ้นจากโรงงานนะครับอ่านะฮะน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับน้ำมันน้ำมันเบรกนะครับหรือหม้อน้ำก็แล้วแต่นะครับตัวนี้เช็คศูนย์ตลอดนะครับเพราะเป็นรถรถขององค์กรรถขององค์กรก็หมายถึงว่าเป็นรถอ่าเหมือนถ้าเป็นรถเก๋งก็เป็นรถประจำตำแหน่งแต่นี่เป็นรถของสำนักงานที่ต้องมีคนขับรถประจำสำนักงานเวลาครบสัญญาครบสี่ปีเขาก็จะเปลี่ยนรถคันใหม่นะครับนี่สี่ปีปุ๊บเปลี่ยนคันใหม่นะครับก็จะมีคนขับรถเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เรื่องความปลอดภัยของผู้บริหารที่ต้องใช้รถพวกนี้เลยมีความสำคัญมากรถคันนี้รักษาดีก็เลยน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับคิดดู สองแสน กว่ากิโลไม่เคยทำสีฝากระโปรงเพราะถ้าทำสีฝากระโปรงนี่นะถอดมาเคลมประกันนี้ต้องต้องต้องขันน็อตแล้วก็มาพ่นสีใหม่นะครับ มาดูด้านในเลยครับคันนี้นะครับสภาพ standard จากโรงงานแม้แต่ล้อนะยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นกระทะล้อนะครับขอบ สิบห้า standard จากโรงงานนะครับนี่คือสภาพนะครับเบาะภายในเป็นเบาะสีดำเป็นเบาะผ้านะครับนะครับจากโรงงานมายังไงก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเองสภาพสวยงามนะครับหัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับสี่ speed เหมือนที่ผมเรียนไปแล้วนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่นะครับที่ไม่เหมือนกับปี สองพันห้า สองพันหก ครับมีการ ปรับปรุงมาใหม่แล้วก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับสำหรับ Toyota Commuter นะครับเครื่องยนต์ดีเซล common rail เกียร์ออโต้คันนี้นะครับด้านหลังนะครับมาถึงด้านหลังนะครับซอกประตูน้องออยดูซอกประตูก่อนนะว่าซอกประตูส่วนใหญ่ถ้ารถตู้นะครับดูไม่ยากเลยนะครับท่านผู้ชมครับดูหัวน็อตนะครับฝากระโปรงดูหัวน็อตตรงนี้ฮะตรงตรงแก้มนี้นะฮะหรือหรือข้างล่างลงมาหัวน็อตประตูทุกอย่างนะครับว่ามีเคยขันมีเคยไหมเพราะรถตู้นี่หน้ามันสั้นนะครับท่านผู้ชมครับถ้ามันชนมามันแตะหน้ามันนิดนึงมันก็จะเห็นร่องรอยในการชนนี่เป็นอย่างดีเลยต้องบอกงี้นะครับนะครับรวมไปถึงหน้ากรประตูด้านหลังคนนี้นะครับจะเห็นร่องรอยในการนะครับในการขันมาเป็นอย่างดีนะครับรวมไปถึงภายในครับท่านผู้ชมครับภายในเองนะฮะเบาะ standard จากโรงงานนะครับข้างหลังก็หลายที่นั่งไปได้ครอบครัวใหญ่สบายเลยนะครับทีนี้เองข้างหน้าก็จะมีคอนโซลนะครับเป็นคอนโซลสำหรับวางแก้วนะครับสำหรับวางแก้ววางของเพื่อสะดวกสบายหรือใช้สำหรับวางเท้าก็ได้สำหรับคนที่อยู่แถวหน้านะครับนี่คือ แอร์นะครับแอร์ด้านบนก็จะมีแอร์นะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นช่องลมแอร์เพื่อ ความเย็นที่ทั่วถึงนะครับเพราะเป็นรถคันใหญ่แอร์ก็จะมีหลายช่องหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับโอเค ฟิล์มติดมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับฟิล์มสวยงามมากนะครับรถ สีสันหรือว่าฟิล์มนี่สวยงามเลยนะมาดูด้านหลังครับท่านผู้ชมครับด้านหลังของรถ Toyota Hiace TOYOTA Commuter ตัวนี้นะครับด้านหลังจะกว้างขวางมากนะครับโดยเฉพาะเวลาเดินทางนะปกติมีทั้งหมดอยู่ประมาณสิบสี่ที่นั่งนะครับถ้าพับเบาะขึ้นนะครับก็สามารถวางกระเป๋าในการเดินทางวางถุงก๊อฟวางได้หมดเลยครับไปทุกที่ทั่วไทยที่คุณอยากจะไปและที่สำคัญเหมือนที่ผมเรียนแต่เริ่มต้นว่าเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะครับ สามพัน ซีซี นะครับ หนึ่ง เค ดี ตัวนี้นะครับอัตราเร่งดีมากนะครับและที่สำคัญรุ่นใหม่นี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบก็วิ่งได้สำหรับรถตู้นี่คือเทคโนโลยีสมัยใหม่สำหรับรถตู้นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้นะครับถ้าอยากได้รถ ตู้ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับที่อัตราเร่งตอบสนองทุกความ ทุกอัตราเร่งนะครับทุกความมั่นใจต้องบอกเลยว่าใช้โตโยต้ารุ่นนี้ขับเองก็สะดวกไปครอบครัวใหญ่ก็สบายเพราะว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติดีเซลนะครับและต้องบอกเลยว่า TOYOTA COMMUTER นี้ถ้าชื่อนี้แบรนด์นี้นะครับสำหรับรถที่เดินทางนี่คันนี้ไม่ทำให้ท่าน ท่านผู้ชมผิดหวังแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับต้องบอกว่าราคานะครับปกติขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าที่ดูรีวิวอยู่นะครับผมลดราคาพิเศษให้ หนึ่งแสน บาทเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลดไป หนึ่งแสน บาททันทีครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับรถวิ่ง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลรถสี่ปีปีนี้ปีที่ห้านะครับกับรถห้าปีนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลดไป หนึ่งแสน บาทเหลือ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่ากับรถเกียร์ธรรมดาอย่างนี้แหละรถเกียร์ธรรมดาก็ขายราคานี้เพอเพอขายอยู่เจ็ดเก้าเก้า แปดสิบกว่าด้วยผมลดลงไปกำไรนิดเดียวก็พอในภาวะอย่างนี้นะครับท่านบอกเลยว่าดูรีวิวจาก จาก YouTube นะฮะช่องทางนะครับรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีลดไปเลย หนึ่งแสน บาทครับสำหรับ TOYOTA COMMUTER นะครับอย่าลืมนะครับฝาก กดกระดิ่งนะครับฝาก Subscribe นะครับให้กำลังใจทีมงานพวกเราด้วยและจะมารีวิวรถใหม่ๆให้ฟังทุกวันเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ไม่ใช่มีเกียร์ออโต้คันเดียวนะครับเรามีรถ TOYOTA COMMUTER อยู่ทั้งหมดเกือบสิบคันนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สี่แสน บาทตั้งแต่ปี ศูนย์ห้า ศูนย์หก มานะโฉมนี้ body นี้เครื่องยนต์ สอง เค ดี สองพันห้าร้อย ซีซีนะฮะอยู่ด้านหลังนะครับอยู่เกือบสิบคันนะครับราคา สี่แสน กว่าบาทก็มีนะครับแต่คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดที่เข้ามาใหม่ก็เลยนำเสนอนะฮะในราคาพิเศษรวมไปถึงเวนจูรี่นะฮะ Toyota Hyundai เอช วัน นะฮะรวมไปถึงอันพาดเวนจูรี่นะฮะรถสไตล์อย่างนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์มีให้เลือกนะครับสนใจมีงบเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่มีรถคันเก่าอยากมาเปลี่ยนอยากมา trade กันยินดีรับทุกเงื่อนไขครับสนใจนะครับติดต่อที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้ทุกวันนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ